สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM ค่ะ มื้อนี้ มาย่างค่ะเบิ่ง เห็นไหม พาเดินไปรับ katie ค่ะ บ่นั่งรถบัส <laughs> ลดการติดเชื้อโควิด <laughs> ย่างเอาค่ะ แต่ว่าก็ต้องสวมหน้ากากนะคะ เขาให้สวมตลอดเนาะ มันเป็นกฎใหม่ออกมาเพราะว่าเยอรมนีคนติดเชื้อเพิ่มเยอะมากไม่ลดเลยนะคะ เขาก็เลยปิดล็อกดาวน์ไปอีกค่ะ ยื้อไปฮอดผุ่นใกล้ๆสิ้นเดือนเมษาผุ่นบัดนี้ ติ๊กก็เลยต่างออกกำลังกายแล้วก็ย่างไปนำเนาะ บ่ต้องไปขึ้นรถบัส <laughs> รถตำรวจก็แล่น เสียงดังคัก เพราะว่าเชื้อมันมาเขาบอกว่าเชื้อที่มาจากอังกฤษนะคะ เฮ็ดให้เยอรมนีคนติดเชื้อพุ่งขึ้น นะคะ เป็นระลอกที่3ที่ คิดว่าน่าจะหนักเติบรอบนี้นะคะ เพราะว่ายื่นล็อกดาวน์ออกไปอีกเนาะ เบิ่งค่ะ เดิน บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้บ่มีแดด แต่ก็หนาวอยู่ รถ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยต่างย่างออกกำลังกายไปนำเนาะ ไปหาลูก เสียงดังแน่เด้อค่ะ เพราะว่าย่างในถนนเนาะ มีทั้งรถ มีทั้งลม กับประมาณใช้เวลาในการย่างประมาณ 20 นาทีนี่แหละค่ะ 20 ถึง 30 นาที ถือว่าออกกำลังกายไปนำเนาะ อากาศก็ดีอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านคนละค่ะ ติดถนนน่ะเนาะ อากาศดีมาทักทายค่ะ พาย่างออกกำลังกายไปนำ ไปหับลูกสาวก่อนคุณนาย katie <laughs> แต่ขากลับพาเพิ่นนั่งรถบัสอยู่ค่ะ เพราะว่า นางก็สิเมื่อยนั่นนะ <laughs> ก็เลยต้องพานาง นั่งรถบัสกลับมาค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีบ่ฮ้อน ลมวีวี แต่ว่าสิเข้าหน้าฮ้อนแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศดีมาก นะคะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งข้างหน้าเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม บรรยากาศดี ไฟแดงนะคะ ให้หยุดนะคะ หยุดก่อน นะคะ ให้ไฟเขียวจังค่อยสิย่างได้นะคะ รูปไฟแดงสิคือเฮาหยุดย่างนะ หยุดรอไฟเขียว ถ้ารถคนขึ้นไฟเขียวก็คือเฮาย่างได้ค่ะ แต่มันก็เป็นซอยน้อยๆเนาะ บ่มีรถปกติที่ก็สิย่างเลย <laughs> แต่ก็หยุดค่ะ โอเค เรียบร้อย ไปได้ ดังเถอะ ไปค่ะ ไปต่อ เดินต่อไปค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่บ้านเมืองนอก ช่วงล็อกดาวน์ ที่ก็บ่ค่อยอยากขึ้นรถบัสเนาะ มันก็เสี่ยงในการติดโควิดอยู่เด้ ถึงเฮาสิป้องกันมีแอลกอฮอล์ได้ก็ซ่างอะเนาะ ยิ่งเชื้อมาจากอังกฤษซึ่งมันติดไวมากนะคะ นั่นล่ะ ไผก็บ่อยากเป็นดอกค่ะ ถ้าเว้าเรื่องการรักษาน่ะ ติ๊กว่าเมืองไทยโอเคกว่า อยู่นี่เนี่ย คุณบ่เป็นแบบ โอ้ย ใกล้สิตาย คุณคือสิไปโรงพยาบาลได้นะคะ แต่ว่าเมืองไทยว่าแต่เป็นเขาก็มาฮับไปโลด อยู่นี่บ่เด้อ คุณเป็นโควิด คุณต้องรักษาตัวเองอยู่บ้านก่อนเด้อ ถ้าบ่สาหัสอีหลีนะคะ โอเค มื้อนี้คลิปสั้นแค่นี้นะคะ ไว้มาเจอกัน เดี๋ยวเดินต่อไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ MOM ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ